พร้อมกันเรื่อยๆพร้อมกันเรื่อยๆทุกอย่าง ดำริบ่อยๆหน่อย จะได้ออกสักที พร้อมกันเรื่อยๆหน่อยดิพร้อมกันเลยทุกอย่าง ดำริเรื่อยๆหน่อย ช่วงนี้หลวงพ่อดุนะระวังดีๆนะถ้ากินได้ไปกินเลยเนี่ย จะได้ไม่เสียเวลาไม่ใช่อะไร ก็สอนก็ให้ฉับพลันก็ฉับพลันจะมึงงุ่มง่ามทำไม พร้อมกันเรื่อยๆอย่าไปดรอปด้วยอย่าไปนิ่งใส่ทิศใส่ทางอะไรด้วย พร้อมกันเนี่ยมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันต้องสรุปล้างไปด้วยคำว่าพร้อมกันก็สรุปล้างพร้อมกันไป อย่าไปนิ่งค้างอยู่ตรงทิศไหนทางไหน เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันไม่ได้ทิศไหนก็นอกจากทิศนั้นไปเองทิศไหนมันก็ยิ่งกว่าทิศนั้นไปเองทิศไหนมันก็นอกจากทิศนั้นไปเอง ไม่ใช่ทิศไหนก็แช่อยู่ในทิศนั้นมันไม่ใช่ สรุปล้างไปด้วยดีๆ แต่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยคือให้สรุปบ่อยๆสรุปล้างสรุปให้บ่อยๆก็รู้สึก ถอยจากตัวถอยเองเต็มที่หน่อยทุกอย่าง ทุกอย่างเลยลูกไม่เอาก็ถอยจะเอาถอยจะไม่เอามันจะได้ไม่เอาจริง
Không lấy, không lấy, không lấy.
ไม่ลูกก็ถอยจะไม่ไม่ไม่นั่นแหละจะได้ไม่จริง
Không thì lùi, không lùi, không không, như thế thì không thật.
แล้วก็ทุกอย่างพร้อมกันเหมือนเดิมพร้อมกัน
Rồi mọi thứ đồng thời với nhau như
เวลาถอยจะตัวถอยเองก็พร้อมมาเลยทุกอย่างถอยจะตัวถอยเอง
khi mà lùi thì phải lùi thì phải đồng thời với mọi thứ
นั่นแหละลูก
chính xác.
นี่เลย ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาก็พร้อมกันเลยเรื่อยๆ
Không lấy cả lấy cả không lấy thì phải đồng thời với nhau mọi thứ.
พร้อมกันไปเลยเรื่อยๆพร้อมกันไปเรื่อยๆ
Đồng thời với nhau liên tục, đồng thời với nhau liên tục.
ทุกอย่างพร้อมกันไปลูกเรื่อยๆ
Mọi thứ đồng thời với nhau luôn liên tục.
เวลาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันก็จะได้พร้อมกันไปทีเดียวเลย
Khi mà không lấy cả lấy cả không lấy thì nó sẽ đồng thời với nhau một lần luôn.
นั่นแหละเรียกว่าคลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันเลยทีเดียว
Như thế gọi là giải cả giúp, khắc giúp đồng thời với nhau.
พร้อมกันเนี่ยเรื่อยๆตลอดเลยพร้อมกันตลอดทุกอย่างพร้อมกัน ไปตลอด
Đồng thời với nhau là liên tục, mọi thời luôn, mọi thời luôn mọi thứ.
แล้วทีนี้ก็สรุปล้างไปเลย
Và rồi điểm này hãy kết luận rửa đi luôn.
ขยันถอยจากตัวถอยเองอย่างนี้
Chăm chỉ lùi từ chính cái mình.
ไปเรื่อยๆเลย ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ พร้อมมันไปเรื่อยๆทุกอย่าง
Không cả không cả không không không.
ถ้ามันแช่ ไปข้างหน้าแบบดูไปรู้ไปแบบแช่อย่างเงี้ยเราก็ถอยจากตัวถอยเอง
Nếu mà tìm, nếu mà nó tìm về phía trước thì xem thấy, biết thấy, nếu mà tìm thì thấy thì mình đi ra.
ถ้ามันแช่อยู่นะแช่นิ่งแช่เฉยอยู่ก็ตามนี้ก็ไหม้ก็ถอยจะไหม้ไม่ไหม้อีกเนี่ย
Nếu nó vẫn đang còn chìm chìm trong thì làm chìm đang
มันก็คลายออกแล้วมันก็คลายจากตัวแช่แล้ว
Nó sẽ ra khỏi
ถ้าถอยก็ถอยจากตัวถอยเองอีกเนี่ยมันก็คลายออกจากตัวแช่แล้ว
nữa.
คืออย่างน้อยๆเลยก็ต้องแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้กันเรื่อยๆหน่อย
Ít nhất là
เรื่อยๆเลย
không cả
อย่างน้อยๆเลยนะ
ít
เรียกว่า แต่ถ้าหากว่าถึงขั้น ถอยจากไหม้ไม่ไหม้เนี่ยตอนนี้มันจะสมุจเฉทเด็ดขาดให้เรื่อยๆเรียกว่าสมุจเฉทเด็ดขาดให้เรื่อยๆ
Nó nhanh chóng diệt.
จะถอยตัวถอยจากตัวถอยเองได้เรื่อยๆก็เรียบร้อยเลยทีนี้เรียบร้อยเลย
Được liên tục đó thì nó
มันไม่ใช่อะไรในกายไปเองไม่ใช่อะไรในจิตไปเองไม่ใช่อะไรในสรรพสิ่งไปเองไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไปเองเลย
Phải cái gì không phải, không không phải.
ถอยจากตัวถอยเป็นก็เรียบร้อยเลย มันจะไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่ไปเองเลยทุกอย่างตามนั้นนะ แปลได้ไหมเขมา
ฟังไม่ชัดค่ะ
ฟังไม่ชัดเหรอ อ๋อ อย่านิ่งค้างอย่าเฉยค้างอย่าธรรมดาค้างธรรมดา อย่าธรรมดาค้างอยู่ในธรรมดาอย่านิ่งค้างอยู่ในนิ่งอย่าเฉยค้างอยู่ในเฉย
Đừng tỉnh táo theo.
ให้สรุปล้างสรุปเรื่อยๆไม่ได้คลายทิ้งคลายเรื่อยๆ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อย่างนี้
Không phải không phải.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่างเงี้ยสรุปล้างสรุปเองสรุปล้างสรุปเองเรื่อยๆ มันจะได้คลายทิ้งคลาย อย่าไปนิ่งค้างนิ่งอย่าไปเฉยค้างอยู่ในเฉย อย่าไปธรรมดาแบบค้างอยู่ในธรรมดา มันคลายทิ้งคลายไปเรื่อยๆ เปิดกว้างไว้นั่งเนี่ยระวังมันจะแช่นิ่งแช่เฉย เปิดให้เต็มที่ไว้ลูกทุกอย่าง
Lạc
ไม่ก็ทิ้งไม่ไปเลยลูกไม่ก็ไม่เอาไม่ไปเลยไม่ก็ทิ้งไม่ไปเลย
Không thì bỏ, không luôn,
ไม่ก็ไม่มีขอบเขตไปเลยลูก
không thì có giới hạn không thì
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองไปเลยทุกอย่างลูก
Bỏ thì bỏ, thì nói bỏ thì luôn bỏ.
ไม่ก็ทิ้งไม่อีกลูกอย่าไปแค่ไม่ถ้าแค่ไม่เดี๋ยวมันก็แช่อยู่นั้น ไม่ก็ทิ้งไม่เองไม่ทิ้งไม่เอง ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองไปเลยลูก ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยนั่นแหละสรุปล้างสรุปเรื่อยๆประโยคนั้นประโยคนี้นะถ้าประโยคเดียวไม่พอก็มันหลายๆประโยคหน่อย มันจะได้หลุดจากตัวหลุดเอง ประโยคเดียวมันไม่พอก็หลายๆประโยคหน่อยสรุปล้างสรุปไปเรื่อยๆในแต่ละประโยค เดี๋ยวมันก็คลายทิ้งคลายให้เอง
Rồi nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa trong
นั่นแหละระวังอย่ามันแช่นิดซึมหน่อยแล้วก็คลายทิ้งอีก
Nhưng mà
ทิ้งตัวทิ้งเองอีก
tìm một chút hay là rồi lại một chút hay là như thế thì cái và bỏ.